โอ้
โอ้โตนทวนเลย
ตำบักหุ่งปูดองครับพี่น้องเอ้ยปูดองไห้ปูดองหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฮะปูนาแปรสภาพครับหรือว่าแปรรูปเด้อพี่น้องเด้อมาอยากจะลองตำหุ่งกันก่อนหมู่
เดี๋ยว <laughs> อยากลอง น้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่น
เดี๋ยวซีฟู้ดเพิ่นมากันนะ
ชิมดูสิ สวัสดีจ้า สาวปุ้ยจุผักจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีตอนเที่ยงๆเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครับมีเมนูเด็ดๆอีกแล้วมาครับพี่น้องมานี่ นี่พี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งครับพี่น้องตำบักหุ่งตำบักหุ่งครับ
นี่เห็นนั่น
นี่กระเทียมลงไปแล้วครับพร้อมบักพริกครับใส่ มื้อนี้สิมาตำบักหุ่งใส่ปูนาดองครับพี่น้องปูนาดอง ฮะส่วนปูนาดองมาแต่ไสมาแต่หม่องใดครับพี่น้องมื้อนี้เอาแม่มาสินเผยว่าจาสู่พี่สู่น้องเขาฟังเมื่อกันนะพี่น้องเอ้ย
มาจากนี่ล่ะพี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง
แคปเฮาฟู้ดพี่น้องเพิ่น
ฮะจากปูนาดองไปนะ
ปูนาดองมานี่ล่ะเอาใส่ตำบักถั่วมันแซ่บหลายพี่น้องนี่ล่ะ
นี่นะคือ ไว้สุดยอดได้พี่น้องเอ้ย
ก็สิบอกว่า เดี๋ยวสิเอามาแตาไสสิมาบอกพี่บอกน้องเฮานี่ ต้นตำรับปูดอง
นะ โอ้
ปูนาแปรรูปพี่น้อง
โอ้ปูนาแปรรูป
แซ่บแซ่บอีหลีแต่ว่าเพิ่นมีหลายอย่างเลยปุ้ย
เอามีหยังเนี่ยพี่น้องเอ้ย
มันมีน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อม
โอ้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อม
อัน สิกินกับอันปูนานี่ล่ะคือ
แมน
มื้อนั้นเฮาลองเบิ่งก็แซ่บแซ่บพี่น้อง
ไว้ดึงหูออกอย่าหยอกอย่าหยอกเพิ่นเนี่ยเพิ่นว่า
นี่มี
มีรสหยังเนี่ย
น้ำพริกปูนาตาแดง
ห่วยตาแดงก็เป็นตาย่านเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> มีน้ำพริกปูนา
อันไหนอีก
ซื่อๆนี่ไหม
มีปูนาจัดไป
น้ำพริกปูนา ฝาสีส้มอันนี้ตาแดง
ปลาสีส้ม
ฝาสีแดง
แล้วก็มีแบบ ใดอีก
น้ำพริกปูนาปลาย่าง
โอ้น้ำพริกปูนามีฮอดปู
ปลาย่าง
ปลาย่างเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำพริกปูนาไข่เค็ม
โอ้
พูดนะ
มีปูนาไข่เค็มพร้อม
มีหลายรสนี่ไข่เค็มมันจะเป็นฝาสีขาว
มีหลายรส มีแบบใดอีกแม่มันสินมาเนี่ย
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ละ
นี่ที่เด็ดของเฮาครับพี่น้อง
นี่ผู้ใดสนจิตสนใจก็ตามนี่ IG มันหยังแคปเฮาฟู้ดแล้วก็เบอร์โทร 0629745647
แต่
ID ไลน์กะ
นี่พี่น้อง
นั่นละ @caphousefood พี่น้องนะ
มาคักมาครับสุดท้ายนะพี่น้องเอ้ย
ฟู้ดดิ
ฟรุตนะเอาเราเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ที่มาตำบักหอบักฮู้ครับพี่น้องผู้ใดสิมักแบบถุงก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยมาแบบถุงโจมให้เพิ่นเบิ่งจักบาทแหน่
เดี๋ยวแกะกัน โอ้แบบถุงเป็นกิโลคือใดบ่อยปุ้ย
แม่น จากอันนี้ก็บ่ฮู้คือกันครับผู้ใดมาก็สอบถามเพิ่นไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยอันนี้มันก ลับมาดีๆเด้อพี่น้องแต่ว่าเฮามาแช่เย็นมันก็สิอันนั้นจักหน่อย
แม่นอย่ามันเป็นกินเพราะว่ามันเป็นของดองเนาะพี่น้องเนาะ
ของสด
นี่ของสด
ของดองนี่แหละ
นี่
สิเป็น 1 กิโลมันสิจั่งใดบ่จั่งใดสนจิตสนใจก็ทักไปถามเพิ่นเด้อพี่น้อง
เพิ่น นี่เพิ่นมีฮอดอิหยังก็เพิ่นเอิ้นบาหยังก็บา
บาร์โค้ด
โค้ดพร้อมนะพี่น้องเด้อนี่
สแกน
อ่ะ
บาร์โค้ดหรือ QR code
ความ QR code นั่น
มาแท็ก อันนี้แม่ลายๆนี่แม่ลูกแม่นหยังเพิ่นเอิ้นอิหยังนี่
อันไล่ๆแม่นหยังลูกเพิ่นเอิ้นอิหยังนี่
QR code
อ่ะ จะสิโคตรบ่โคตรครับ
QR code พี่น้อง
อ่ะเทลงได้พี่น้องไอ้บ้านนี่ โอ้
โอ้โตนทวนเลย
ตำบักหุ่งปูดองครับพี่น้องเอ้ยปูดองให้ปูดองหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฮะปูหน้าแปรสภาพครับหรือว่าแปรรูปเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ปูดองนอนเด็ดสีลัดฟาดไปตาพี่ตาน้องยำควาบควาบไปพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยที่กินปูดองที่กินปูดองสวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่คุณหอดสุขุสุขคนครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ได้
สวัสดีจ้า
ปูดองครับพี่น้องได้ปูดองปูหน้าแปรรูปครับพี่น้องมื้อนี้สุดยอดครับตัวใหญ่งามๆเด้อพี่น้องเอ้ยปูดองปูดอง โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอาให้พี่น้องเบิ่งจังหน่อย นี่ มาพี่น้องพร้อมตำหุ่งแซ่บๆครับ พร้อมแจ่วซีฟู้ดเด้อพี่น้องเด้ออ่ะขอขอบคุญขอบคุณอีกรอบนึงครับพี่น้อง
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เพิ่นฝากมาให้กินลองเบิ่งรีวิวให้เพิ่นพี่น้องเพิ่น สนใจก็ตามเบอร์โทรแล้วพี่น้องมาแซ่บๆกันครับพร้อมหน่อไม้เด้อนี่
พี่
โอ
น้อง้ ตั้งเรียงอยู่นี่มันหยังเด้ เอามาให้เบิ่ง
มี แต่ที่เด็ดเด้อพี่น้องมาครับแซ่บๆกันครับมื้อนี้ตำหุ่งหอมๆปูดองครับ
ไอ้ปุ้ย กินกับอันนั้นนี่ลวกผักมาแต่กินกับน้ำพริก น้ำพริกเพิ่นว่าแม่น้ำพริกตาแดงลองบ่
ว้าเตียงตาแดง
นี่มีข้าวพร้อม
มาอยากจะลองตำหุ่งกันก่อนหมู่
เดี๋ยว <laughs> อยากลอง น้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่นเฮ็ดอย่างดีเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอีหยังก่อนนี่ไหมให้เอิ้นไง ขนาดนี้แหละ
ลองปูดองใส่ตำหุ่งพี่น้อง
เสียงเล็กน้อยเด้อพี่น้อง น้องวันศิลป์กับลูกพ่อใหญ่บ้าน อาบน้ำ
ปูดองมันดี
จิ้มซีฟู้ด โอ้ยน้ำลายแตก <laughs> ลองเบิ่งก่อน
เอาเบิ่ง
ลองเบิ่งตัวนี้
เอาเบิ่งตัวแรกแห้งมันครับ ป๊าดไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ย
มันเด้ปุ้ย
โอ้แสดงว่าเป็นที่แซ่บครับ เอาลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง มันๆครับ
เอาลงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาลงไว้ค่ะกัน
หลุมปูได้หวาได้พี่น้อง
เอาลง
ปู หลุมปู เกี่ยวซีฟู้ดเพิ่นมากันนะ <coughs> โอ้ แซ่บครับมันเป็นออกสีเปรี้ยวๆหวานๆ เปรี้ยวหวานแล้วพี่น้องน้ำจิ้มเพิ่นออกเผ็ดๆจักหน่อยครับ ในรสชาติ
อิหยังนั่น
กินกับข้าวก็ได้พี่น้อง ครับ เห็นปะ ยังกัดปูอันเสียหน่อยพี่น้อง อำหุ่มแต่ปลากระเสียบานเฮาครับแต่กินปูดองปูมีตำ
มีลวกผักพร้อม ผักแป้นนี่ กุ้ยช่าย ลองน้ำพริกกันนะ
แซ่บอีหลีพี่น้อง พี่น้องต้องสัมผัสด้วยตัวเองครับ
ปูนาไข่เค็ม
ลองเอิกเอิกโอ้ถือขาพี่น้องเอ้ย
เป็นยังไงอ่ะ
ขาแหลม
ลองอันนี้กันรสนี้กัน
ขาแหลมขาแหลม
ปูนาไข่เค็ม เปิดบริสุทธิ์เลย
ผุดพอง
น้ำพริก ปูนาไข่เค็มเวอร์มีไข่เค็มพร้อม
ไป
หนังโป๊ะ
ช่วงมาตะยานเด้อ
มีไข่เค็มพร้อมพี่น้อง น้ำพริกปูนาไข่เค็ม ลองกันพี่น้อง เป็นจั่งใด ต้องเอาคำเขาตุ๋ยจั่งซี้บ่
ครับ
หรือว่าจั่งใด หรือว่าต้องกินกับบั่นข้าวเจ้า กินได้หมดเลยเนาะ
ได้หมด ลวกผักพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บบ่ใส่กันมาลองกัน หลุมปูเดี๋ยวบาทนึง
บ่เผ็ดเกินไป
ปูนาไข่เค็ม คุยเลยพี่น้อง ท่าพร้อมหลุมปู
นี่ป้าหน่อย
มันเปลี่ยงมันสิหมดไว้
มันๆเนาะ มันเผ็ดนิดนึง
แซ่บพี่น้อง
สิลองดูเลย แซ่บ
หอม
แซ่บแซ่บ
ถือกินไข่เค็มบางหน่อยพี่น้อง คัก
น้ำพริกปูนาตาแดงมัน แซ่บๆอันนี้แซ่บมัน เป็นมันๆเป็น ออกเค็มๆไข่อยู่เลยพี่น้อง ตาแดงได้ปะเนี่ยปุ้ยตาแดงนี่สิเผ็ดเด้
มา
ลองตาแดงสิ
ลองตาแดงกันนะพี่น้อง สมคำลำลือป่ะ
เพิ่นส่งมาให้กินเราก็ต้องกิน
โอ้ย แม่นครับ
เขาก็ แซ่บก็บอกว่าแซ่บเด้พี่น้อง ตามนั้นเลย
นี่คือกะปินิดนึงพี่น้อง
อ๋อคือกะปิอันเนี้ย
มา
ใส่ไหม คำเขาตุ๋ย ไข่เค็มแซ่บกว่า แต่ว่าก็แล้วแต่คนมักหรอก
เดี๋ยวคนละแผล <coughs> อันนี้ไปเฮ็ดอัน อิหยังก็สิบ่แข็งร้อยลองแรงมา
อันน้ำพริกกะปิ
อ๋อละ สุดยอดเลยพี่น้อง
ซอสแดงอ่ะ น้ำพริกปูนา
ปูดองแซ่บ
หมดไปแล้วเราสิซิม ที่นี่มันหยัง
อันเดียวกัน
ปูนา
ขาเจดีบ่
ปูนาปลาย่าง
จด คุยกับตำบักหุ่งนะพี่น้องเอ้ย
อันนี้น้ำพริกปูนา ชิมดูสิ เพิ่นกันนี่หยังกันนี่ฮะเพิ่นเอิ้น
กันความชื้น
เนี่ย กันซึมบ่
แม่นกันรั่วกันซึม
ก็คือแจ่วพอหน่อยแหม
อืม
แจ่วพอหน่อยก็สุดยอดตอนนั้นพี่น้อง อันนี้มันเป็นปูอันนั้นมันเป็น ปลาร้า แต่ว่าหลายๆรสนี่ แม่นสิมักรสไข่เค็มแซ่บกว่าหมู่
ได้คนละแผล
ตามเทียนนะ เค็มไป
น้ำพริกตาแดงเฮ็ด น้ำพริกกะปิ สุดยอดเลย
จ้ะ
นั่น
โอ้ยหน่อไม้ก็แข็ง
บ่ผักครับ
ปูมันทันหมด มักที่สุดมันซีฟู้ดนี่ล่ะวะ จิ้มไปเลย ตุ๋ยไปเลย อืม
อืม
มันปู
สุดยอด หอมปูดอง
ข้าจิ้มตั้งแต่แก้ว ลุงกินตำบักหุ่ง
ไก่หมด
รสเจ้า
ตัวผักแป้นครับ
แซ่บหลายหลายอย่าง เฮ้ย ไป
กินได้หมดพี่น้องผัก
โอ้ไข่เค็มแซ่บ
ระวังอันแหลมๆปักมือเลยพี่น้องปูเพิ่นสดอีหลีครับ
บ่มีกินกุยกินข้าวแม่จะหน่อย
โอ้โห
ครับ
อื้อหือ
ตัวนี้มันจะมันหลายจ้ะพี่น้องตัวอยู่หน้าหมู่ ลองมึงอะ ลองมึงถูกรสแล้วพี่น้องแซ่บอยู่
ตำบักหุ่ง
ตอนมาทาง น้ำจิ้มซีฟู้ดมาใส่กระดอง อันมันกระดองใหญ่หน่อยเปื่อยเนาะ
อืม
จังสิใส่จังสิแหมสด ขวดใส่ปากเลยแหม
ก็ซ้ำบ่ซ้ำดองเต่าล่ะ
<laughs> ปูนาติ
อืม
เออปู
มันก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม แซ่บมาก
แซ่บอีหลี ยอมรับเลย
เราก็กินอยู่ในดองบ่ได้ก็เอาขามันพี่น้องเขี่ย
เอาล่ะกิน
ช้อนมันเข้าบ่ได้
อย่าว่าอุบาทว์อุปโลกินนะฮอดดองเลย
อา
อืม
กินกับข้าวก็ได้ จ้ำเลย
ผักพี่น้อง จ้ำแจ่วซีฟู้ดมาละผัก อื้อหือ แจ่วเพิ่นก็แอบพี่น้อง <coughs>
<coughs>
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
เด็กน้อยมาเด้อกินตำบักหุ่งเด้อ ตำบักหุ่งเด้อ
ใส่ ตำบักหุ่งก็แซ่บปูดอง ผมรู้สึกว่าปูดอง อืม
เพิ่นส่งมาแต่จังหวัดหยัง พระราม2 ปูนาพระราม2ศูนย์การเรียนรู้
บ่
ปูนาพระราม2
อืม
เขตบางขุนเทียนมาแล้วพี่น้อง สนจิตสนใจก็สั่งเลยพี่น้องถ้ามันแซ่บคักมันปูนาเฮานี่ ผู้รุ่นว่าญาตู่ว่าปูตุ๊ตู่
<coughs> มาเด้อตุ๊ตัวเอ้ย
เพิ่นอยากกินอั่นกุ้งอั่น อิหยังเกาะ
โอ้มังกร
กุ้งมังกร น้าปุ้ยก็ท่าอยู่เด้อ
ฝากมาแล้ว เน่าควันได้กูมังกร
ตุ๊ตู่สิไปกินนำอยู่เด้อเพิ่นว่า
โอ้ โกงของน่วงครับพี่น้องปานไม้ข้านหาปีกครับไม้ข้านอ่อนได้พี่น้องมันยังโกง ตัวคัก
แซ่บอยู่เด้เนาะ
ครับมันมีกินข้าว หอมสด ปูตัวสดๆครับพี่น้อง
ใครสนจิตสนใจก็ตาม
ว้า
ที่บอกไปข้างต้นคลิปแล้วจ้ะ
แมน
อ่ะขอบคุณพี่น้องสุหม่องสุบ่อนเด้อจ้ะ
จะได้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้องเอ้ยพาพี่พาน้องครับกินข้าวยามเว้นยามขึ้นครับพี่น้องเปิดยามใดพากินยามนั้นครับพี่น้องมื้อนี้
น้ำจิ้มเพิ่นก็กลมกล่อมค่ะ
นะครับ มื้อนี้มีของดีของอันมาฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องเนี่ยของดีของต้อน มาฝากพี่ฝากน้อง เว้าโตดพี่น้องเว้าโตดอ่ะสนจิตสนใจครับพี่น้องมื้อนี้ก็
แซ่บหลาย
เพิ่นก็มี ID LINE เด้อพี่น้องเด้อมีเบอร์โทร มีหยัง
แคปฟู้ดเฮา
เชี่ย บอกเพิ่นไป เบอร์โทรหยังแน่แม่มันสินบอกเพิ่นนะฮะ
แคป <laughs> เว้าผิด
อ๋อบอกเพิ่น
แคปเฮาฟู้ดพี่น้อง
นี่แหละครับเจ้าตำรับปูดองปูดองให้ปูดองหน้า
ตาม อ่ะพี่น้องเอาละ
อ่ะ บอกเบอร์โทรเพิ่นนะครับเพิ่นลืม
บอกแล้วเด้
บอกอีกก็ได้
โอ้ย
มีบ่อนนี่
ใส่ละ พี่น้องอยู่อันใดหนออยู่ฝาใดล่ะ เอาตามที่อยู่อันที่ให้ไปเบอร์โทรข้างต้นละพี่น้อง <laughs> จะว่าอยู่ไสอยู่ฝาใดบุ
อันที่เริ่มแรกแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่ะสแกนนะสแกน
สแกนเราก็ได้พี่น้องนะ
พี่น้องเห็นไหม
นั่นละ
เพิ่นสิสแกนได้อยู่ติ
ได้
พี่น้องจะว่าได้บ่ได้ก็
เอาผู้ใดตาบอดให้เมื่อตาได้ครับยางบ่ได้ขอให้เล่นหันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดขาขดขางอคอยขาซื้อขิงนิ่งครับผู้ใดเก่าโลกเก่าโลกสิบขอให้สวงให้เศร้าครับผู้ใดบ่สมบกสบายครับพี่น้องนอนติดเตียงแอดแลดครับลูกก้องแข้งขึ้นมากีตำหุงใส่ปูดองครับพี่น้องแกะออกตัวเงี้ยแกะกัวดองออกมันจาวกาว ใส่ขั้วก็ว่าซีมปูดองยำพวบพวบพี่น้องอีก 2-3 มื้อครับ เห็นผลครับพี่น้อง แลนหันกุ้นกุ้นครับพี่น้องย้อนว่ากินปูดองกันแล้วพี่น้องเด้อ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีความสุขอย่าเก็บอย่าขายอย่าจนพี่น้องร่ำรวยสู้คุณสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยปอมแมมสินก้าวกับวัสวีเดชสวัสดีครับผม
จ้า
เยี่ยมครับแซ่บครับพี่น้องอ่ะ ลองเบิ่งครับ จัดไป